สวัสดีค่ะ วันนี้ของเข้าเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูลังหนึ่งก่อน มาดูกันค่ะ อันนี้วันนี้มีคนสั่งเยอะเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันมันก็มีของใหม่ด้วยนะ มีเป็น เอ่อสีพาสเทล สีพาสเทลดอก ดอกดอกโบตัน สวยมาก เดี๋ยวให้ดูสีหนึ่งก่อนแล้วกัน สีอะไรเดีย ชมพูแล้วกันเนาะ สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูหนึ่งคลิป นี่ ขอบอก สวยมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่า สีสวยมากค่ะ ก็มีสีเหลือง สีฟ้า สีเทาดอกม่วง สีเขียว สีส้มโอรส แล้วก็สีชมพู เนาะ เดี๋ยวมาทำคลิปดูกัน วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย